ค่ะเรียนท่านคณะกรรมการนะคะแล้วก็ขอสวัสดีผู้เข้าร่วมรับฟังการนำเสนอนวัตกรรมในวันนี้นะคะซึ่งเป็นนวัตกรรมประจำปี 2559 นะคะสหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จำกัดนะคะก็เป็นตัวแทนจากชมรมสหกรณ์ออมทรัพย์ภาคใต้นะคะซึ่งจะมานำเสนอผลงานนวัตกรรมในเรื่อง Line Official at PSUCOOP นะคะแต่ถ้าให้จำง่ายๆเรียกว่า Line at PSU Co-op นะคะซึ่งต่อไปนี้ขอจะเรียกสั้นๆอย่างนี้จะได้จำง่ายนะคะโดยมีดิฉันนางสาวพฤทัยพัฒนทยานนท์นะคะ เป็นผู้นำเสนองานนวัตกรรมแล้วก็มีคุณสุภกิจโทบุรีนะคะเป็นผู้ร่วมนำเสนอนวัตกรรมนะคะซึ่งเราเป็นเจ้าหน้าที่จากฝ่ายบริหารและการตลาดนะคะของสหกรณ์ออมทรัพย์มอ.นะคะแล้วก็เราก็มีเจ้าหน้าที่ที่ช่วยดูแลแล้วก็พัฒนาให้ ฐานข้อมูลของสหกรณ์เนี่ยเข้ามาลิงก์กับระบบไลน์ได้นะคะก็จะมีคุณวรุษวังสโรจน์ซึ่งวันนี้ไม่ได้เดินทางมาด้วยนะคะก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ที่ช่วยพัฒนาระบบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ สำหรับ ความเป็นมาและก็ความสำคัญของผลงานนวัตกรรมเนี่ยจริงๆถ้าถามว่าวันนี้ใครไม่รู้จักไลน์บ้างนะคะคิดว่าในที่นี้ทุกคนซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่นะคะก็คงรู้จักและก็นำไลน์มาใช้นะคะไลน์เป็นช่องทางการสื่อสารและก็การประชาสัมพันธ์ที่สะดวกและรวดเร็วนะคะซึ่งสหกรณ์ออมทรัพย์มอ.เราเองเนี่ยเราก็เล็งเห็นช่องทางนี้ก็ได้นำไลน์นะคะในระบบไลน์แรกๆเนี่ยเข้ามาใช้เพื่อเพิ่มช่องทางในการสื่อสารนำข่าวสารจากสหกรณ์ไปสู่สมาชิกนะคะโดยใช้ระบบที่เรียกว่าผ่านผู้แทนสมาชิกซึ่งผู้แทนสมาชิกก็จะมีกลุ่มของสมาชิกที่เขาจะส่งต่อข่าวสารได้แต่ระบบ LINE เนี่ยถ้าทุกท่านใช้งานอยู่ก็จะทราบว่ามันมีปัญหาก็คือว่า LINE เนี่ยถ้ามีการเข้ามาแสดงความเห็นเยอะๆบางครั้งข้อมูลที่เราสื่อสารไปเนี่ยมันอาจจะผิดเพี้ยนไปนะคะหรือบางที LINE ข้อมูลเราส่งไปแรกๆคนที่เข้ามาทีหลังก็ไม่ได้อ่านนะคะทำให้เราก็มาคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะมี หนทางที่ดีกว่านี้แล้วในปี 58 ปรากฏว่า LINE ก็ได้เปิดแอปพลิเคชันตัวใหม่ที่เรียกว่า LINE สำหรับองค์กรธุรกิจนะคะหรือว่า LINE Ad นะคะซึ่งทำให้ช่วยลดปัญหาในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ทาง LINE ที่มันมีหลายทางนะคะก็เป็นการประชาสัมพันธ์ที่เพิ่มขึ้นโดยใช้ช่องทางโดยมีสหกรณ์เป็น center นะคะและมีสมาชิกเป็นผู้รับสารนะคะเป็นการสื่อสารแบบ2ทางนะคะซึ่ง LINE Ad เนี่ยช่วยให้ลดข้อจำกัดในเรื่องของการรับข่าวสารของสมาชิกซึ่งมีพฤติกรรมการบริโภคข่าวเนี่ยไม่เหมือนกันบางคนไม่ชอบอ่านเอกสารที่มันเยอะๆนะคะหรือว่าบางคนรับ SMS ก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของการจำกัดตัวอักษรทำให้การสื่อสารบางทีมันไม่ครอบคลุมเพราะฉะนั้นเนี่ยสหกรณ์จึงได้นำ LINE Ad นะคะเรียกว่า LINE at PSU Co-op เนี่ยเข้ามาใช้เพิ่มเป็นอีกช่องทางหนึ่งซึ่งทำให้ปัจจุบันสหกรณ์เนี่ยมีช่องทางในการสื่อสารไปยังสมาชิกได้ถึง7ช่องทางนะคะ ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์นะคะในการที่จัดทำโครงการนี้ต้องบอกเลยว่าอย่างแรกนึงเพื่อเพิ่มช่องทางการสื่อสารให้ครอบคลุมถึงสมาชิกมากที่สุดนะคะแล้วก็สมาชิกได้รับข่าวสารอย่างถูกต้องรวดเร็วนะคะสมบูรณ์ควบคุมได้เพราะสหกรณ์เป็นผู้ส่งสารเพียงคนเดียวนะคะแล้วก็จัดให้มีกิจกรรมให้เกิดการมีส่วนร่วมกันระหว่างสมาชิกกับสหกรณ์นะคะแล้วก็นอกจากนี้ยังช่วยในเรื่องของสมาชิกมีความสะดวกในการรับข่าวสารนะคะอยู่ที่ไหนทำอะไรถ้าท่านมีอินเทอร์เน็ตท่านก็เล่นไลน์ได้รับข่าวสารจากสหกรณ์ได้นะคะและที่สำคัญเป้าหมายหลังสุดเนี่ยที่เราได้พัฒนาขึ้นมาแล้วก็เริ่มใช้แล้วก็คือในเรื่องของการใช้เป็นแหล่งข้อมูลในการรับฟังความคิดเห็นแล้วก็สำรวจในการที่จะนำมาใช้ปรับปรุงในการให้บริการนะคะ ค่ะสำหรับการพัฒนาผลงานต้องบอกเลยว่าเริ่มแรกเองเนี่ยเราก็ไม่ได้ตั้งงบประมาณไว้ก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องมีการขออนุมัติงบประมาณในการที่จะทำในเรื่องของ LINE แอดนี้ขึ้นมานะคะโดยที่ขออนุมัติในการตั้งชื่อ200 บาทเริ่มต้นแค่200 บาทเท่านั้นนะคะแพ็กเกจฟรีค่ะเพราะว่าเริ่มต้นเรายังไม่มีสมาชิกไลน์มากเพราะฉะนั้นเนี่ย200 บาทเพื่ออนุมัติในการขอจัดตั้งชื่อแล้วก็คณะกรรมการก็เห็นชอบที่จะให้ใช้นะคะโดยเราก็ได้มีการจดทะเบียนไปเมื่อวันที่30 กรกฎาคมโดยใช้ LINE ID ว่า @psucoop หรือ PSU Coop นั่นเองนะคะหลังจากนั้นเมื่อเรามี LINE มีสื่อเข้ามาแล้วเราก็มาคิดในรูปแบบของการที่จะนำสื่อไปยังสมาชิกซึ่งเราพบว่าการทำในรูปแบบโปสเตอร์จะช่วยให้สมาชิกมีความสนใจนะคะแล้วก็ สนใจที่จะติดตามข่าวสารสหกรณ์เพราะว่าเป็นการสื่อด้วยรูปแล้วก็ตัวอักษรที่ไม่มากนักแต่ให้เนื้อหาที่ครอบคลุมนะคะหลังจากนั้นก็เราก็ได้ทำการประชาสัมพันธ์ในลักษณะของโปสเตอร์ แล้วก็นอกจากนี้เราก็ยังมีการรณรงค์ให้สมาชิกเข้ามาเป็นสมาชิกของ LINE เพราะว่ามีสื่อแต่ถ้าไม่มีคนเข้ามาใช้มันก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นคณะกรรมการก็เลย พิจารณาอนุมัติให้เราจัดทำกิจกรรมขึ้นมาเพื่อรณรงค์สมาชิกทาง LINE นะคะเริ่มแรกเราก็ใช้เพิ่มเพื่อนเพื่อรุ้นรางวัลกับสอมออันนี้ก็ทำให้เราได้สมาชิกใน LINE เนี่ยครบเกินกว่าเป้าหมายที่กำหนดไว้นะคะซึ่งพอหลังจากประสบความสำเร็จตรงนี้ในปีถัดมาก็ได้มีการขออนุมัติงบประมาณในที่ประชุมใหญ่นะคะเพื่อจัดทำการดำเนินกิจกรรมทางไลน์อย่างเต็มรูปแบบนะคะแล้วก็ทำให้ในปีนี้เนี่ยเราก็มีกิจกรรม ที่หลักๆอยู่2ตัวก็คือ ชวนเพื่อนมาเป็นเพื่อนกับ add LINE add friend นะคะซึ่งทำให้สมาชิกในปีนี้เกินกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้เหมือนกันนะคะเดิมเราตั้งไว้ว่าสมาชิกณสิ้นปีเนี่ยควรจะมีสัก 5,000 คนปีนี้เราก็ทำได้ถึง 5,890 คนนะคะค่ะแล้วก็ในปี60 นี้ตอนนี้ก็กำลังรอการประชุมใหญ่เพื่ออนุมัติงบนะคะในช่วงที่กำลังรอเนี่ยเราก็ได้พัฒนาให้ LINE แอดเนี่ยมันมีคุณภาพมากขึ้นโดยการทำให้เป็นแหล่งในการที่รวบรวมข่าวสารโดยใช้แหล่งข้อมูลจากฐานสมาชิกที่มีอยู่ 5,000 กว่าคนนี้นะคะก็ทำในรูปของการออกแบบสำรวจความพึงพอใจของสมาชิกโดยที่สามารถดึงข้อมูลจากไลน์แล้วก็มาประมวลผลได้แบบเรียลไทม์นะคะเมื่อท่านคลิกสมาชิกคลิกเข้าไปสามารถประมวลผลได้ทันทีและอีกตัวหนึ่งที่เพิ่งเริ่มทำแล้วก็ประสบความสำเร็จพอสมควรก็คือในเรื่องของการออกแบบแบบฟอร์มให้ยกเลิกการรับเอกสารข่าวที่เป็นตัวเอกสารเนี่ยค่ะซึ่งการสอบถามตัวนี้ก็สามารถดึงข้อมูลได้แบบเรียลไทม์เหมือนกันนะคะเราทำการสอบถามไป2วันมีสมาชิกแจ้งยกเลิกมา500กว่าคนนะคะซึ่งทำให้สหกรณ์เนี่ยลดการผลิตข่าวในเดือนนั้นได้ทันทีเลยประมาณ500ฉบับซึ่งตัวนี้ก็คงจะออกไปเรื่อยๆเพื่อที่จะลดช่องทางในการงบประมาณในการจัดทำในช่องทางอื่นๆที่สมาชิกมีความสนใจน้อยลงนะคะ ค่ะสำหรับผู้ที่สนใจที่จะใช้ Line Ad นะคะหรือ Line Official นะคะง่ายๆทุกสหกรณ์ใช้ได้ทุกคนทำได้นะคะก็คือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Line Ad นะคะเมื่อดาวน์โหลดเข้ามาแล้วนะคะก็ให้ท่านเข้าไปผูกไปตั้งชื่อบัญชีนะคะโดยการผูกอีเมลเพื่อของท่านเองสำหรับคนที่จะตั้งเป็นแอดมินนะคะหรือว่าผู้ดูแลระบบเนี่ยก็เข้าไปใช้อีเมลเพื่อผูกในการสร้างบัญชีนะคะโดยชื่อบัญชีก็แล้วแต่ว่าท่านจะได้จะตั้งเป็นชื่อไหนถ้าท่านไม่อยากจ่ายตังค์ท่านจะใช้ชื่อที่ทางไลน์สุ่มให้ท่านก็ได้แต่มันจะไม่สื่อถึงตัวองค์กรเพราะฉะนั้นเสียค่าตั้งชื่อ200 บาทท่านจะได้ไลน์ขององค์กรขึ้นมานะคะหลังจากนั้นก็เข้าไปใน ไปเลือกแพ็กเกจนะคะในเว็บของ Asset Line Me หรือว่า Business Store Line Me นะคะซึ่งตัวนี้ก็ท่านก็ไปเลือกแพ็กเกจที่ใช้ให้เหมาะสมกับจำนวนสมาชิกไลน์ของท่านแรกๆท่านอาจจะใช้ฟรีก่อนก็ได้นะคะแต่ว่าในส่วนของ สหกรณ์เราเองเนี่ยพอมีฐานสมาชิกเยอะขึ้นเราก็เลือก แพ็กเกจที่เหมาะสมก็คือใช้จ่ายให้เหมาะสมโดยไม่จำกัดจำนวนนะคะเดี๋ยวอาจจะมีรายละเอียดด้านหลังนะคะสำหรับการจ่ายเงินก็ตัวนี้ต้องไปผูกกับแลบเบ็ดไลน์เปย์นะคะก็ชำระโดยการจ่ายทางพันบัตรเครดิตนะคะซึ่งเมื่อเขาได้รับการชำระเงินเขาก็จะส่งใบเสร็จมาซึ่งท่านสามารถก็นำเบิกกับทางสหกรณ์ได้นะคะ ค่ะก็เมื่อมีสื่อมาแล้วเราก็สร้างรูปแบบนี่คือตัวอย่างรูปแบบนะคะในรูปแบบของโปสเตอร์นะคะไม่ต้องมีข้อความมากนักนะคะแต่สร้างสื่อให้น่าสนใจก็จะช่วยให้กระตุ้นให้สมาชิกเนี่ยหันมาสนใจแล้วก็มาสมัครเป็นสมาชิกไลน์มากขึ้นได้ค่ะ ค่ะก็ในการส่งเนี่ย เป็นการส่งครั้งเดียวแต่ไปถึงสมาชิกทุกคนในเวลาเดียวกันนะคะสมาชิกที่เป็นสมาชิกไลน์ณวันนี้เรามีสมาชิกไลน์ 5,890 คนถ้าสหกรณ์ส่งข้อความไปทุกคนได้รับพร้อมกันนะคะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็น วิธีการส่งที่สะดวกและก็รวดเร็วมากค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะ ค่ะสำหรับรายละเอียดอย่างที่แจ้งนะคะตอนนี้ทางสหกรณ์ใช้ก็มีถ้ารายปีก็คือจะมีค่าจดทะเบียนชื่อแล้วก็ค่าแพ็กเกจรายเดือนที่สหกรณ์ใช้อยู่ก็คือเดือนละ 1,900 บาทนะคะก็สรุปค่าจ่ายว่าปีหนึ่งถ้ามีกลุ่มสมาชิกเยอะแล้วนะคะแนะนำแพ็กเกจตัวนี้ก็คือมีค่าจ่ายประมาณ 23,000 บาทต่อปีค่ะ ค่ะสำหรับความสำเร็จของนวัตกรรมก็ต้องบอกว่าในปีแรกเราเริ่มจากศูนย์นะคะในปีแรกที่เราเริ่มใช้ประมาณกลางปี 58 เนี่ยเรามีเป้า 2,000 คนนะคะเราทำได้ถึง 3,161 คนโดยแต่ว่าตัวไลน์เองมันก็คงไม่สามารถสร้างสมาชิกของไลน์ได้มันก็ต้องมีกิจกรรมทางการตลาดหรือการประชาสัมพันธ์ซึ่งตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวบางท่านที่เคยที่ add ไลน์ของสหกรณ์มอไปแล้วนะคะก็เดี๋ยวท่านอาจจะติดตามรูปแบบจากไลน์ตรงนี้ได้นะคะก็เราก็คิดเป็น 28.93% ของสมาชิกทั้งหมดนะคะก็ทำเกินเป้าไป 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะส่วนปี 59 นะคะณสิ้นปีเนี่ยเรามีสมาชิก 5,890 คนนะคะก็คิดเป็น 51.93% ของสมาชิกทั้งหมดนะคะก็ตั้งเป้าไว้ 5,000 ก็เกินเป้าไป 890 คนหรือคิดเป็น 17.80% ค่ะแล้วก็ถามว่ามีผู้อ่านมากไหมในการส่งไปโดยเฉลี่ยต่อเดือนนะคะ เป็นการเฉลี่ยนะคะก็ประมาณ 4,500 คนนะคะต่อเดือนต่อข้อความค่ะ ค่ะ อีกตัวหนึ่งที่เห็นชัดก็คือเราก็เริ่มที่จะลดช่องทางการสื่อสารทางด้านอื่นลงนะคะอย่าง SMS เราก็ลดการส่งลงก็ประหยัดไปได้ครั้งละ 4,290 บาทหรือลดการพิมพ์ในรูปของเอกสารลงนะคะอย่างที่เพิ่งเริ่มไปก็ครั้งเดือนแรกก็ลดไป 1,250 บาทนะคะในการออกแบบสอบถามเราไม่ได้พิมพ์แบบสอบถามมาเราให้ตอบทางไลน์แล้วก็ทางเว็บไซต์ซึ่งตรงนี้ประหยัดกระดาษไปแล้วก็ ค่าใช้จ่ายไปได้ถึง 15,400 บาทนะกระดาษเนี่ยลดไป 23,000 แผ่นก็ถ้าคิดเป็นการช่วยลดภาวะโลกร้อนแล้วก็ลดการตัดต้นไม้นะคะก็ได้ถึง4ต้นเลยนะคะ ค่ะประโยชน์ของสมาชิกแน่นอนค่ะรับข่าวสารได้เพิ่มขึ้นสะดวกรวดเร็วไม่ผ่านคนกลางนะคะลดความเข้าใจผิดความคลาดเคลื่อนของข้อมูลนะคะแล้วก็ใช้ไลน์เนี่ยเป็นช่องทางสนับสนุนนโยบายต่างๆของสหกรณ์นะคะอย่างเช่นสหกรณ์มอตอนนี้เรามีนโยบายส่งเสริมเรื่องบัตรเดบิตก็ตอนนี้ก็รณรงค์ทางไลน์ทำให้มีสมาชิกได้ถึงเกือบ 6,000 คนนะคะสมาชิกได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมนะคะแล้วก็ใช้ช่องทางไลน์เนี่ยในการรวบรวม ในแบบสำรวจหรือความคิดเห็นต่างๆเพื่อนำมาพัฒนาในการให้บริการนะคะเป็นการ แก้ไขการผิดพลาดจากการประชาสัมพันธ์ได้เร็วที่สุดนะถ้าท่านนึกถึงเอกสารนะคะท่านพิมพ์ผิดแล้วส่งไปท่านแก้ไม่ได้นะคะไลน์ผิดไปเนี่ยท่านยังมีโอกาสแก้ใหม่ได้นะคะส่งซ้ำไปใหม่ได้นะคะนอกจากนี้สหกรณ์ต่างๆก็นำไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมในรูปแบบของการประชาสัมพันธ์ของแต่ละที่ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นรูปแบบสื่อที่เราทำนะคะ ค่ะปัจจัยสนับสนุนอย่างแรกก็คือคงเป็นเรื่องของผู้บริหารที่เห็นความสำคัญของงานประชาสัมพันธ์นะคะและนอกจากนี้เองเราก็มีเจ้าหน้าที่ที่มีความสามารถในการที่จะผลิตสื่อและจัดทำได้เองนะคะนอกจากนี้สมาชิกเมื่อออกกิจกรรมต่างๆไปให้ความร่วมมือมันก็จะประสบความสำเร็จค่ะถ้าท่านออกไปแล้วเนี่ยสมาชิกไม่สนใจแสดงว่าตอนนั้นท่านยังไม่สำเร็จนะคะในการที่จะทำงานประชาสัมพันธ์นะคะนอกจากนี้ยังได้รับความร่วมมือจากฝ่ายต่างๆนะคะถ้าจะเห็นโปสเตอร์ของสหกรณ์มอนั้นในแบบนางแบบนี้คือเจ้าหน้าที่ของสหกรณ์ทั้งนั้นเลยนะคะนอกจากนี้เรายังมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายสารสนเทศที่มาช่วยในเรื่องของ การพัฒนาโปรแกรมให้สอดคล้องกับระบบ LINE เพื่อนำข้อมูลมาใช้ด้วยนะคะสำหรับปัญหาอุปสรรคอย่างแรกก็คือ LINE เนี่ยเขาจะไม่รับโทรศัพท์ค่ะถ้ามีปัญหาติดต่อทางอีเมลเท่านั้นซึ่งอาจจะช้าแต่ที่ผ่านมาเราก็ยังไม่ได้พบปัญหาอะไรมากนักนะคะแล้วก็สมาชิกบางคนก็ยังเล่น LINE ไม่ได้ยังไม่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะคะหรือก็ในส่วนของบุคคลที่เป็นบุคคลภายนอกที่ add เข้ามากับสมาชิกบางกลุ่มเรายังแยกไม่ได้เพราะบางคนอาจจะ add เข้ามาแล้วไม่ได้แจ้งเลขสมาชิกกับชื่อนะคะตอนนี้ที่เราสามารถแยกได้ก็คือเมื่อเวลาสมาชิก add เข้ามาเนี่ยเราก็จะให้เขาแจ้งชื่อกับเลขสมาชิกทำให้เราดึงข้อมูลมาใช้เพื่อเชื่อมกับระบบของสหกรณ์ได้นะคะแล้วก็บางทีสมาชิกยังถามนอกเวลาอยู่ค่ะทำให้บางทีต้องลุกมาตอบกันกลางดึกเหมือนกันนะคะค่ะสำหรับในปีต่อๆไปจริงๆบางงานก็เริ่มใช้ไปแล้วอย่างเช่นการดึงโปสเตอร์ไลน์ไปใช้ในเว็บไซต์เพื่อเว็บไซต์มีความสวยงามอันนี้ก็ใช้เริ่มดำเนินการไปแล้วนะคะหรือว่าการใช้ไลน์เป็นช่องทางการสื่อสารอีกช่องทางหนึ่งที่จะส่งในเรื่องของเอกสารหลักฐานอย่างเช่นสมาชิกที่เป็นบำนาญหรือคนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยค่ะเมื่อมีการโอนเงินเข้าบัญชีของสหกรณ์เนี่ยก็สามารถที่จะส่งเอกสารหลักฐานเนี่ยผ่านทางช่องทางไลน์แอปพลิเคชันตรงนี้ได้นะคะแล้วก็นอกจากนี้เป้าหมายหลักสำคัญนะคะก็คืออยากจะเพิ่มสมาชิกไลน์ให้ได้ถึง 70% ของสมาชิกทั้งหมดซึ่งถ้าเป้าสูงสุดของเราอยู่ที่ 80% เราคงไม่หวังถึง100นะคะแต่ว่าคิดว่า 70-80% เนี่ยถือว่าการประชาสัมพันธ์น่าจะประสบความสำเร็จพอสมควรนะคะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือช่องทางการสื่อสารในทางไลน์เนี่ยมันก็ไม่แน่นอนอนาคตอาจจะมีตัวที่ดีกว่าไลน์นะคะก็อาจจะต้องคิดค้นแล้วก็พัฒนาตัวเองแล้วก็หาความรู้เพิ่มเติมและนำมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์กับองค์กรค่ะ อันนี้ก็เป็นระบบที่โชว์ในเรื่องของการดึงข้อมูลสมาชิกนะคะเมื่อมีข้อมูลสมาชิกในระบบ LINE เนี่ยสหกรณ์สามารถนำมาจำแนกได้เลยว่าอยู่คณะไหนหน่วยงานไหนเพศชายเพศหญิงอายุเท่าไหร่เพื่อทำกิจกรรมให้เหมาะสมกับกลุ่มได้ค่ะนะคะแล้วก็อีกตัวที่พูดถึงก็คือแบบสำรวจออนไลน์ค่ะคลิกเข้าไปตอบแบบสอบถามประมวลผลได้ทันทีนะคะ และอีกตัวหนึ่งก็คือลงทะเบียนยกเลิกรับสารประชาสัมพันธ์ซึ่งตัวนี้เราทำอยู่ซึ่งพอสมาชิกคีย์เข้าไปปุ๊บมันจะโชว์ดึงข้อมูลขึ้นมาทันทีว่าใครเป็นผู้ยกเลิกมีเหตุผลอะไรอันนี้ค่ะซึ่งทำให้ในเดือนแรกเราก็สามารถลดการผลิตไปได้ถึง500ฉบับค่ะ ค่ะสิ่งที่เรียนรู้ก็ต้องบอกว่าการทำงานนะคะต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่ายถ้าทำฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันก็คงไม่ประสบความสำเร็จก็คงต้องช่วยกันนะคะในส่วนของเจ้าหน้าที่เองก็ต้องเรียนรู้และก็พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องนะคะหาข้อมูลใหม่ๆเพื่อนำมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์กับองค์กรนะคะนอกจากนี้ยังพบว่าสมาชิกให้ความสนใจนะคะสมาชิกเรามีกิจกรรมก็เข้ามาร่วมนะคะผู้แทนสมาชิกก็ให้ความสนใจนำข้อมูลจากทางไลน์ที่เราส่งไปเนี่ยค่ะก็ส่งต่อไปยังสมาชิกสมาชิกบางคนอาจจะยังไม่เป็นสมาชิกของ Line Official @PSUCoop นะคะแต่ก็ยังได้รับข่าวสารผ่านทาง LINE ซึ่งโดยผ่านผู้แทนสมาชิกนะคะและที่สำคัญนะคะ ไม่ว่าจะมีการประชาสัมพันธ์นะคะที่ดีที่สุดยังไงมีการประชาสัมพันธ์ครอบคลุมทุกด้านยังไงนะคะแต่ถ้าผู้รับสารไม่สนใจนะคะเราก็ยังต้องเจอกับสมาชิกที่คุยกับเราว่าไม่รู้อีกต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ